สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ะมากินสตรอเบอรี่ด้วยกันจ้ะกับลูกท้อเนาะจ้ะเนาะเขาเขาเรียกลูกท้อแล้วเนาะ ลูกแป้นวันนี้ลูกแป้นเริ่มมีขายหลายแล้วจ้ะ จ้ะ นานนานแล้วเนาะไม่ได้มาคุยกันเนาะ ไม่ได้ มาทักทายเลยแบบว่า เอิ่ม ถ่ายแต่รูปดอกไม้อะไรให้ดูเนาะ จ้ะเพราะว่าเรารอคลิปไปเก็บผลไม้กันเนาะหน้าร้อนปีที่แล้วนี่ก็ไม่ได้ลงหลายคลิปไปเก็บผลไม้เนาะได้ลงนิดเดียวเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้าน พอมาปีนี้ อากาศแรงจ้ะพี่น้องผลไม้ก็เลยไม่ค่อยมีทางบ้านฉันนี่ยังเขายังไม่เปิดให้เก็บสตรอเบอรี่เลย ไปถามเขาเขาบอกอีกสองอาทิตย์ว่ะ มันแรงหลายแล้วมันไม่มันมันไงล่ะมันไม่มีลูกเนาะ มันไม่มีลูกหลายที่นี่ เขาก็เลยแบบ แบบว่าเอิม ให้รอก่อน <laughs> ทางอื่นเขาเก็บกันแล้วเนาะเห็นเขาเก็บกันแล้วจ้ะมากินด้วยกันพี่น้องกินไปคุยกันไปเนาะ มีลูกท้อด้วยจ้ะลูกท้อเป็นๆจ้ะ วันนี้ไปซื้อของเมืองใหญ่จ้ะร้านใหญ่ ก็ได้ของมาหลายอยู่เนาะเพราะว่าเมืองที่ฉันอยู่ เอ่อของมันมีไม่ครบจ้ะแต่ว่าพวกผักผลไม้อย่างนี้ถ้าเราอยากกินเราก็ไปซื้อบ่อยๆได้เนาะเราไม่ต้องมากักตุนจ้ะอยากกินอะไรก็ไปกินเพราะบ้านฉันเอออยากกินอะไรก็ต้องก็ไปซื้อมากินเนาะบ้านอยู่ในเมืองจ้ะเดินไม่ไม่นานจ้ะก็ ก็ ถึงเนาะในเมืองเนาะจ้ะ วันนี้เขาไปขายไอ้เศษเหล็กกันไปขายของเก่าฉันก็เลยได้ไปกับเขาแบบขอเข้าไปเนาะมันมีห้างใหญ่อยู่เมืองนั้นด้วยก็เลย เลยแวะกันเลยแวะ <laughs> เนาะเมืองนั้นมันมีของหลายพี่น้องไอ้ ร้านใหญ่เนาะไม่เหมือนเมืองฉันอยู่มัน ร้านน้อยเราจะอยากซื้อของแบบว่า อยากอยากอะไรนะอยากซื้อของที่มันไม่มีขายในเมืองนี่นะเราก็ไปซื้อเมืองอื่นเนาะจ้ะ <laughs> จ้ะกินไปคุยกันไปเนาะนานนานเราไม่ได้คุย <laughs> มามากินด้วยกัน ในเฟซใน อะไรก็ไม่ได้คุยกับใครเลยเดี๋ยวนี้เนาะ นานๆจะมีคนทักมาที่หนึ่งไอ้ Messenger เมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนทักแบบว่ารับไม่หวาดไม่ไหวเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทัก ไม่ค่อยดูด้วยแหละพี่น้องฉันไม่ค่อยอยากเล่น เฟซบุ๊ก เนาะเห็นฉันฉันฉันจะไม่รับคน ไม่รับเพื่อนหลายนะเนาะ ไม่ค่อยรับเพื่อนในเฟซนะจ้ะ ไม่ใช่ยิงนะพี่น้องแต่ว่าไม่รับ <laughs> ไม่ค่อยเล่นจักที่รับทำไมเนาะ ฉันไม่ค่อยเล่นจ้ะ ดูข่าวจน ตาแฉะแหละพี่น้อง ข่าวที่ว่า น้องชมพู่น่ะเนาะที่หายไปบนเขาน่ะหายไปแล้วก็เขาก็ไปเจอตอนที่ ไปเจอน้องเสียแล้วเนาะ เจอศพ จ้ะ ก็มีข่าวคล้ายๆกัน แบบหายนะเนาะคนหายน่ะแบบที่ เด็กหน่อยที่อังกฤษที่แม่พาไปเที่ยวโปรตุเกสนะจำได้ไหมพี่น้องนานนานแล้วเมื่อสิบสามปีที่แล้ว เมดารีน แม็คเคนน่ะนะ เนาะ เขาตามหาจนก็ยังไม่เจอ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเลยยังไม่ไม่รู้ว่าตายแม่เขาก็เคยโดนแบบมีแต่คนว่าพ่อแม่เป็นคนฆ่าลูกเนาะเราซ่อนเราก็เลยไม่เห็นไม่เห็นศพอะไรแบบเนี้ยเนาะเคยมีคนโทษว่าพ่อแม่เขา
พ่อหรือเปล่า
จ้ะเหมือนน้องชมพู่นี่เนาะเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า เขายังไงล่ะ เออมันไม่มีกล้องวงจรปิดเนาะแต่ดีอย่างหนึ่งที่ ยังไงล่ะในในความ ความห่วงใยอะไรแบบนี้เนาะเรารู้แล้วว่าเขาตายอย่างนี้เนาะเราก็ห่วงก็คิดถึงเขาอีกอย่างหนึ่งแต่คนที่ว่าหายไปเลยแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตายหลายดียังไงน่ะเนาะอย่างนั้นมันทรมานนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราต้องคิดว่าโอ๊ย เขาจะไปอยู่ยังไงนะเนาะ จะเป็นตายหลายดียังไงอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่า แม่พ่อกับแม่เขาเนาะของ ครอบครัวแม็คเคนน่ะเขาได้ข่าวว่าลูกเขาอยู่กันไหนเห็นคนเห็นกันไหนเขาก็ไปเนาะ เอออยู่กับคนเขาบอกว่าเห็นอยู่กับคนผิวดำนี่เขาก็ไปเนาะประเทศไหนว่าเขาเห็นอย่างงี้เขาก็ไปเยอรมันเขาก็มาเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ามีมีคนเยอรมันรถคนเยอรมันจอดอยู่ไกลๆที่พักเขาที่ว่า เออเขาพักอยู่ใกล้กันแล้วก็เออพูดภาษาเยอรมันเขาก็เลยมาเยอรมันเลยเนาะมารายการโทรทัศน์อะไรนะที่คนหายนะเนาะคนหายคนตายตามโจรอะไรมีอยู่รายการหนึ่ง เออ ช่อง แซด ดี เอฟ เนาะจ้ะเนาะชื่อ แซด ดี เอฟ แซด ดี เอฟ จ้ะ ก็มาสามสี่วันก่อนนี่ เขาออกมาพูดเลยว่า เขา จับได้เนาะคนคนที่ เอาไปแต่เขาไม่รู้ว่า ตายฆ่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าเขาไม่ยอมรับแต่คนนี่ติดคุกอยู่นะเขาติดคุกอยู่แล้วเขาไม่ยอมรับว่าเขาเอาเออเมดาลีนเนี่ยไป
ตายแล้วเนาะ
ไปฆ่าไปทำอะไร แต่คนที่ที่ที่โดนจับเขาก็ติดคุกอยู่แต่เขาก็ไม่ยอมรับนะเนาะ ลองไปดูข่าวเนาะพี่น้อง ข่าว แซด ดี เอฟ เขียนว่า คริสเตียนเบเนาะคนคนที่โดนจับน่ะที่ว่าขโมย เมดารีนแมคเคนน่ะ ลองไปหาข่าวดูพี่น้อง เนาะแต่ก็ยังคิดอยู่ดีแหละเนาะว่าโอ้ยังไม่เจอน้องเขาเลยเนาะหายไปตั้งสิบสามกว่าปีแล้ว ไม่รู้เป็นตายหลายดียังไงจับได้เขาก็ไม่ยอมรับเนาะ นั่นแหละ อันนั้นเขาก็ไม่มีเอ่อกล่องวงจรปิดไม่มี เอ่อ คนเห็นคือกันเนาะแต่เขาก็ออกข่าวตามหาแบบตามหา ทั่วโลกนะว่าใครที่อยู่ตรงนั้นวันนั้นเนาะใครที่ไปเที่ยวโปรตุเกสที่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นวันนั้นเนาะเขาก็ตามหากัน ฉันก็ ดูข่าว น้องชมพู่ทุกวัน โอ้หล่นหล่นหล่น ฉันทำขนมเค้กพี่น้อง ถ้าเราลุงอ่ะ แกปิดเตาฉัน ปิดเตาอบฉันฉันบอกว่า อย่าปิด เตาอบเด้อแบบว่าแกอบ ขนมปังอยู่เนาะฉันก็บอกแกว่าอย่าปิดเตาอบฉันเด้อเดี๋ยวฉันจะอบ ขนมปังต่อเสร็จแล้วแกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอจะเซ็ตมาอะไรฉันเลยปิดเอาก็บอกอยู่ว่าไม่ให้ปิด เนาะทีนี้ฉันก็คิดว่า ลุงน่ะ ลุงน่ะ เปิดไฟไว้ให้ฉันฉันก็เอาขนม ใส่ ในเตาอบไว้แล้วก็ดูเวลาไปดูอีกทีพี่น้องอีกสิบห้านาทีไปดู พูดน้ำลายกระเด็น อีกสิบห้านาทีไปดูเอ้าไฟไม่มีไฟเตาอบไม่มีป่ะที่นี่ ปกติยี่สิบนาทีก็ จะต้องเอาออกมาใส่หน้าเนาะหน้ามอมอแรงหน้ามันอะ หน้าเค้กไอ้หน้าไอ้ ไข่ขาวเนาะ <laughs> ที่นี่ไปเห็นไฟเอ้าไฟไม่มี เค้กจะด่านไหมเนาะป่ะ บอกลุงว่าถ้าเค้กแป้งด่านลุงกินคนเดียวนะป่ะ <laughs> แล้วก็ว่าจะไม่ทำหน้ามันไฟมันต้องร้อยเจ็ดสิบห้าเสร็จแล้วลุงไปปิดเอาไว้อะเนาะ มันไปกดเบอร์ไฟเอาไว้แบบ ว่า กี่องศาเนาะ มันเป็นศูนย์อยู่แต่มันร้อนร้อนอยู่จากจากอะไรล่ะจากอันจากที่อบขนมปังอะเนาะ แต่มันก็ดีนะพี่น้อง <laughs> อืม เค้กรุมบับ เอิมไม่ได้เอาลง ไม่ได้โหลดลงให้ดูเพราะว่า ทำหลายครั้งแล้วเนาะสูตรเดียวกันจากที่ทำแต่ก่อนๆน่ะแต่ว่าแต่ก่อนอาจจะ ยังไม่เข้าใจวิธีทำ ลง YouTube เนาะอาจจะทำแบบไหนเนาะอาจจะไม่ไม่ค่อยคล่องไม่อะไรเนาะ ครัวมันหน่อยด้วยพี่น้องอยากอยากทำขนมให้ดูทำกับข้าวอะไรของเยอรมันเนาะแต่ครัวฉันมันหน่อยจ้ะ หอมจ้ะ รอ รอไปเก็บผลไม้กันเนาะ เรา คลิปฉันส่วนมากจะมีแต่คนรอไปเก็บผลไม้เนาะจ้ะเนาะปีนี้มันแรงนะพี่น้อง ปีที่แล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ จ้ะ จ้ะ คลิปยาวไม่เป็นไรเนาะ ไม่ดูก็ตัดออกนะพี่น้อง <laughs> กินลูกใหญ่ๆคำใหญ่ๆ ในสวนก็ยังมีอยู่นะพี่น้องแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่ ในสวนจะเหลือลูกประมาณขนาดนี้ มีอยู่ มันยังไม่หวานเลย หรือเป็นเพราะอากาศเนาะ ถึงใครมาทำงานอยู่ข้างบ้านฉัน ลูกเนี่ยใหญ่พี่น้อง ฉันจะบอกวิธีเก็บผลไม้ละคนดูหลายๆพี่น้อง คลิปฉันมาก่อนมันมีคนดูหลายตอนเก็บผลไม้เนาะ ไม่ต้องใส่เสียงเพลงจ้ะเพราะคนเขาชอบฟังเสียง เสียงเราเด็ดหรือไม่ก็เสียงเราดึง ผลไม้เนาะ แล้วก็ ถ่ายตรงที่มือเราเก็บอะ ถ่ายตรงที่มือเราเก็บผลไม้อะถ่ายตรงนั้นชัดๆจ้ะเนาะ ถ้าเราเก็บแต่ว่าเราถ่ายไกลๆอย่างงี้เขาก็ไม่เห็นตอนที่เราเก็บเอาผลไม้เนาะเขาชอบชอบดูแบบตอนเราเก็บนะเนาะ อืม บางคน พาไปเก็บผลไม้พาไปเก็บสตรอเบอรี่แต่ว่าใส่แต่เสียงเพลงกับ ถ่ายแต่ป่า ป่าสตรอเบอรี่เนาะเขาไม่ถ่ายรูปมือตอนที่มือเก็บน่ะเนาะ จ้ะ แต่ว่าถ้าฉันไปเก็บนะฉันก็ไม่ค่อย ถ่ายมือ ยังไงเราไม่ช้านะแบบฉันทำแบบ ฉันทำเร็วอะทำเร็วเพราะว่า ถ้าไปกับลุงลุงก็ชอบเร่งฉัน ลุงอะทำอะไรก็ชอบเร่ง ลุงก็มีนัด ไปไหนต้องมีเวลาแบบเออ ไปกี่โมงกลับกี่โมงมีนัดกี่โมงอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ ยังไม่สุกเลยก็มี สงสัยมาจาก ฮอลแลนด์พี่น้อง เนาะมาจากฮอลแลนด์แบบว่าบ้านมันอยู่ในบ้านกระจกเนาะจับไปแล้ว กินนี่ให้ดูลูกหนึ่ง นี่ก็ยังไม่หวานมากจ้ะ จับไปละ อันนี้มันเป็นน้ำจ้ะถ้ากินมันต้อง ถ้ากัดนี่มันจะยศจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า